ค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้เราจะมาทำแก้วมังกรกันค่ะ ลักษณะแบบนี้นะ สีสวยดีนะคะ น่ารับประทานมากเลย ลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ โดยขั้นแรกเราก็จะตัดริบบิ้นนะคะ ออกมา4เส้นค่ะ ยาวประมาณ24นิ้วนะคะ แล้วก็ทำฐานเหมือนวิธีการเริ่มต้นของอันอื่นๆเลยค่ะ แต่อันนี้เราจะใส่เหรียญเข้าไปเลยเห็นไหม ก็คือทำฐานแล้วก็ใส่เหรียญค่ะ เมื่อเราได้ฐานแบบแรกเสร็จใส่เหรียญเรียบร้อยนะ หรือเพื่อนๆคนไหนอาจจะใส่ตอนหลังก็ได้ค่ะ ก็คือแต่ยังไงเราก็ต้องเริ่มทำฐานขัดขึ้นมาก่อนเบสิกนะคะ ขั้นต่อไปค่ะ ทำฐาน8เส้นกันบ้าง โดยเอาเส้นบนนะคะ เริ่มมุมไหนก่อนก็ได้ค่ะ พาดทะแยงไปแบบนี้ค่ะ 1เส้นนะคะ ทำเหมือนกันทุกด้านนะคะ พาดทะแยงไปค่ะ เส้นที่2เส้นที่3เส้นที่4ค่ะ เส้นสุดท้ายก็คือล็อกริบบิ้นเลยนะคะ เส้นที่4ได้อย่างนี้ออกมาเรียบร้อยลักษณะนี้นะคะ เห็นชัดไหมเอ่ย ลักษณะนี้ จากนั้นค่ะ ก็ทำการจับที่เส้นใดเส้นหนึ่งก่อนก็ได้นะ จับที่เริ่มเส้นนี้นะคะ หรือเพื่อนๆเริ่มเส้นไหนก่อนก็ได้ค่ะ จับขึ้นมา1เส้น แล้วนับไปอีก5เส้นนะคะ 1 2ค่ะ เส้นที่2วนไปทางขวานะคะ เอาขึ้นมาทับ เส้นที่3ทับไปเส้นที่4ก็ทับไปแบบนี้นะคะ เส้นที่5ทับ ได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ 5เส้นแล้วนะ จับขึ้นมาให้ได้5เส้นแบบนี้ค่ะ แล้วต่อไปก็คือเอาเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดทิ้งลงไปค่ะ พร้อมกับเอาเส้นถัดไปพาดขึ้นมาทับแบบนี้ นี่นะคะ5เส้นนะ เส้นข้างในทิ้งลงไป จับเส้นถัดไป ขึ้นมาทับ นี่ค่ะ ต่อไปเส้นข้างในทิ้งลง เอาเส้นถัดไป ขึ้นมาทับ ลักษณะนี้นะคะ เห็นไหม เมื่อทำ จนครบหมดแล้ว ก็จะเหลือ5เส้นสุดท้ายบนมือนะคะ ข้างล่างก็คือจะไม่มีเส้นให้เราเอาขึ้นมาแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะสอดค่ะ โดย เริ่มต้นการสอดนะคะ เอาเส้นข้างในสุดเหมือนเดิมค่ะ ทิ้งลงไป ปล่อยลงไปแบบนี้ แล้วก็ต่อด้วยเส้นข้างล่างถัด เส้นถัดมานะคะ สอดเข้าไปค่ะในช่องแรก วิธีการสังเกตเราจะต้องสอดช่องไหนนะคะ อันนี้คือเส้นสุดท้ายที่เราทิ้ง แล้วเราจะเห็นว่ามีช่อง นี่คือช่องแรกดึงออกมา ให้กว้างๆได้สอดง่ายๆนะคะ ช่องที่เราจะเสียบ ก็โดยการเอาเส้นล่างสุดสอดเข้าไปเลยค่ะ นี่นะ เข้าไปเส้นที่1เส้นถัดมาค่ะ เส้นที่2ก็ไปออกช่องที่2นะคะ แบบนี้ ช่องที่2ก็คือออกมาอย่างนี้นะคะ จับดีๆหน่อยหมุน เส้นที่4เส้นถัดมาค่ะ เราจะใช้เส้นข้างล่างถัดมาเรื่อยๆนะคะ สอดเข้าไปค่ะ สอดไปที่เดียวกัน เมื่อกี้เราสอดเส้นนี้ใช่ไหมนี่ แล้วเราก็จะสอด เส้นต่อไปนะคะ เอาหายไปไหนแล้ว เส้นนี้ค่ะ นะก็สอดตามกันไปเลยค่ะ ออกช่องที่3แบบนี้นะ เวลาสอดนะคะ ให้มันออกข้างล่างจริงๆนะคะ อย่างนี้ อย่างนี้เลย เห็นไหมโดยที่มันจะมีเส้นนี้พาดอยู่เส้นหนึ่งนี่ เส้นนี้นะคะ เราก็จะสอดออกมาตรงใต้ช่องนี้ เส้นสุดท้ายค่ะ ก็สอดเหมือนกันเลย สอด ออกช่องถัดไปค่ะ เรียบร้อยนะคะ เมื่อสอดครบแล้วเราก็ดึงนิดหนึ่งให้มันกระชับ ดึงให้กระชับพอเป็นรูปร่างนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าเกิดเราสอดถูกต้องมันก็จะได้ลักษณะนี้ แล้วทุกช่องก็จะมี เส้นออกมาแบบนี้นะคะ จะมีได้แค่ช่องละเส้นเท่านั้นนะ นี่คือถูกต้อง นะคะ จากนั้นพลิกกลับขึ้นมาค่ะ ดึงให้กระชับ ให้ได้ลักษณะ แบบนี้นะคะ ฝั่งนี้ค่ะ ก็คือจะทำเหมือน ขั้นตอนที่แล้วเลย เดี๋ยวเพื่อนคนไหนยังไม่เข้าใจขั้นตอนที่แล้วลองมาดูกันอีกทีนะคะ วิธีจะเหมือนกันเลยก็คือ จับเส้นใดเส้นหนึ่งก็ได้ค่ะ ขึ้นมาก่อน 1เส้นนะคะ นับต่อไปอีก ให้ได้5เส้นค่ะ 1เอาเดี๋ยววิธีนี้จะงงนะคะ เอาแบบนี้ดีกว่าง่ายๆ แบบนี้ จับเส้นใดเส้นหนึ่งนะคะ ขึ้นมาก่อน 1เส้นนี้ค่ะ แล้วนับไปทางซ้ายนะคะ 1 2 3 4 เราพาดไประหว่างกลางนี้ค่ะ ได้แบบนี้นะ จากนั้นวนไปทางซ้ายนะคะ จับเส้นนี้ นับไปอีก 1 นะคะ 2 3 4 พาดไประหว่างกลางอีกค่ะ อะไรแบบนี้ แบบนี้นะคะ เส้นถัดมาค่ะ จับขึ้นมา นับไป 1 2 3 4 พาดค่ะ ลักษณะนี้นะ จับไว้จะได้ไม่งง เส้นถัดมาค่ะ วนทางซ้ายเหมือนเดิม 1 นะคะ 1 2 3 4 พาดค่ะ เรียบร้อย นี่คือเส้นที่เราพาดเส้นสุดท้าย คือเส้นนี้นะคะ เราจะเห็นว่าข้างหน้ามันจะมีเส้นที่ขนานกัน นี่จะคือช่องแรกที่เราจะสอดนะคะ จากนั้นค่ะ ก็เริ่มเส้นซ้าย แต่คราวนี้มันจะเหลือแค่ 1 2 3 4 4เส้นสุดท้ายนี้นะคะ เราจะสอดแล้วค่ะ สอดเก็บเลยนะ นี่คือเส้นสุดท้ายนะที่เราพาด นี่คือช่องข้างหน้าของมัน ค่ะ เอาเส้นถัดไปเลย สอดเข้ามา เส้นที่1 ดึงนะคะ เส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไป ช่องเดียวกันแต่บิด ให้มาออกช่องนี้ช่องที่2นี่นะคะ ดึง เส้นถัดมาค่ะเส้นที่3สอดเข้าไปที่เดียวกัน ตรงนี้ ให้ไปออกอีกช่องหนึ่ง นี่นะคะ ทำเหมือนกันทุกเส้นเลยค่ะจนเส้นสุดท้ายก็เหมือนกัน สอดเข้าไปที่เดียวกัน ออกช่องสุดท้ายที่เหลืออยู่ นะคะ ออกช่องสุดท้ายที่เหลืออยู่ ดึง ได้ลักษณะนี้ เห็นไหม ก็จะได้เหมือนกันสองด้านนะคะ จับพลิกขึ้นมาดึงให้กระชับค่ะ ดึงให้กระชับนะคะ ได้ลักษณะนี้แล้วสองด้านเลยเห็นไหม เรียบร้อยนะคะคราวนี้เราก็จะ สอด เพื่อเก็บริบบิ้น อีกครั้งหนึ่ง ก็ดึงให้กระชับนะคะ ดึงเรื่อยๆนะคะใจเย็นๆค่ะ เมื่อเราเห็นว่ามันเป็นลักษณะรูปทรงแล้วนะคะ ดึงทีละนิดทีละนิดไปเรื่อยๆ ริบบิ้นเขาจะค่อยๆบีบกันเข้ามาเองนะ ดึงทีเดียวเลยนี่เบี้ยวนะคะ ได้ลักษณะนี้แล้ว เริ่มที่เส้นใดเส้นหนึ่งก่อนก็ได้เหมือนเดิม สอดเข้าไปตรงๆเลยค่ะ แบบนี้ แล้วเขาจะมาออกช่องของเขาเองนะคะ โดยอันนี้เราใช้แบบว่าข้าม4เส้น หรือไม่วิธีสังเกตก็คือถ้าเราสอดเข้าช่องนี้นะคะ เราก็จะนับไป 1 2 3 4 แล้วจะมาออกตรงนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ นะ เส้นถัดมาก็เหมือนกัน จับเส้นนี้ก็คือสอด ช่องของเขานะคะเห็นไหมมองใกล้ๆ นะคะ สอดช่องนี้ นับไป1 2 3 4นี่คือช่องที่เขาจะออกเห็นไหม ทำเหมือนกันทุกเส้นเลยค่ะ สอดไป เดี๋ยวจะสอนเร็วๆเลยนะคะ เพราะว่าทำเหมือนกัน เรียบร้อยค่ะ แล้วเราก็ดึงให้ กระชับอีกนิดนึง อย่างนี้นะคะ เห็นไหม แล้วก็ตัดออกเลยค่ะ หรือถ้าริบบิ้นของใครที่เหลือยาวกว่านี้นะคะ จะสอดกลับไปอีกรอบนึงก็ได้นะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะตัดออกเลยนะคะ ได้แบบนี้นะ เอาออกก่อน ได้อย่างนี้นะคะ เห็นไหม ได้แล้ว ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาทำการ ใส่ใบกันนะคะ